กล้วยหอม เนี่ย ต้นที่ว่าเครือใหญ่คราวที่แล้ว อันนี้มันตัดไปแล้วนี่ต้นเล็กที่มันขึ้นข้างต้นมัน ต้นเล็กจริง ดู ไม้ค้ำนี่ ใหญ่แล้วออกปีเล็กนิดเดียว ไม่สมบูรณ์เราไม่ได้แยกออกไป ปลูกที่อื่น คือกอที่ขึ้นกับต้นที่เราตัดไปเนี่ย รากเริ่มมาเลยน้อยดูดิ หวีแรกมีอยู่3ลูก <laughs> อันนี้มี6ไอ้ นั่นก็ยังมี6ไอ้หวีที่มีอยู่3ลูก <laughs> ดูปลาดีกว่า <laughs> ต้นวาสนา ตัดนั่นแหละ ปลาสอด นี่พวกนี้ นี่ลูกๆแม่ก็ช้อนแยกมาเนี่ย นี่ลูกปลาหางยูง มาพักอนุบาลไว้นี่ ตัวเมียตัวแม่นี่ ช้อนออกจากบ่อนี้ไป มีตัวผู้อีกคุ้มหนึ่ง นี่ก็ปลาหางยูง นี่ตัวเมียเยอะ นี่ก็มี นู่นปลาสอด นี่มีปลากัดอยู่ตัวนึง พอเข็มไว้ ติดมาแล้วเลยไอ้7ต้นนี้เพิ่งเพาะใหม่7ต้นนอกเนี่ย7ต้นนอกนี่เพาะใหม่นอกนั้นติดมีรากหมดแล้ว <coughs> นี่รากมันเนี่ย เอาไปลงได้แยกลงได้แล้ว เนี่ยรากเต็มเลย ไอ้ต้นนี้เพิ่งเพาะ ตัดจากต้นนี้มานี่แหละ เนี่ยตัดไปแล้วก็เสียบ เสียบไว้เฉยๆไม่ต้องทำอะไร ตัดเสียบก็ขึ้นแล้วเข็มญี่ปุ่น นี่ใบยะนาง นี่ ใบยะนาง นี่ตัด ตรงนี้เดิมกอวาสนาขึ้นอยู่ตรงนี้ ตัดวาสนาออกเอาเตยไปลง ย้ายจากนี้เตยไปลงนู่น นู่นตอมที่เห็นนั่นนะตอมัน ไอ้นี่กิ่งที่มันยื่นมาเนี่ย มันก็แตกอยู่อย่างนี้แหละ เอาไปลงดินก็ขึ้น วาสนาทำง่ายเพาะง่าย นี่ มะกรูดนั่นแม่ นี่ นี่ ที่เราตัดไปเนี่ยก็คือต้นเนี้ยเราตอนมาเนี่ยคือต้นนี้แหละ แยกตรงนี้ เดิมมันขึ้นคู่สองกิ่งกับกิ่งนี้ มาตอนใส่นี่ไว้ ตอนนานแล้วติดแล้วล่ะ ติดเรียบร้อยแล้วมีลูกมีรากแล้ว กู นี่ เตยนี่ยังสามต้น ไอ้นี่สามต้นใหญ่เพราะแยกเอาไว้ ใส่กระถาง ต้นนี้ยังไม่มีปี นี่ ต้นนี้ยังไม่มีแต่ค้ำไว้ก่อน ไม้ค้ำกับชุดเดิมชุดแรกนั่นแหละ เก็บเอาไว้ แล้ว เนี่ยรั้วที่มันล้มทำใหม่ อันนี้ต่อ มันเริ่มผุแล้วขุดมา ต่อต้นมะม่วงหน้าบ้านนะ เนี่ยมะม่วงน้ำดอกไม้เหลืองเนี่ย <laughs> ต่อมัน ขุดต่อ หน้าบ้านเรียบๆเทปูน ทับที่ไว้วางของ ไม่มีอะไร สุขภาพก็ไม่ค่อยไหวจะทำอะไรปวดเข่า ปวดเข่ามาสองข้างเนี่ย เป็นได้เดือนกว่าแล้วปวดเข่า ฟ้าทะลายโจรเม็ดแก่ แตกมาขึ้นเต็มหมดแล้ว มีอะไรพวกนี้มันก็เม็ดเล็กๆที่มันแตกขึ้นจนแก่มีดอกแล้ว ไอเอยเจ็บคอกันเนี่ย เด็ดเคี้ยวใบสดมาเลย ขมสุดยอด ทีก็ใบ 3-4 ใบ ใส่กาน้ำชาเล็กๆใส่น้ำไว้แล้วจิบกิน ก็ขมดี ไม่ขม นี่ดูต้นข่า ขอบคุณ4 เมตรกว่า มันจะสูงไปถึงไหนเนี่ย ข่า อันนี้ จากดินนั่นนะ ดูมันขึ้นมานะ 4 เมตร สูงเท่าต้นกล้วยเลย <laughs> คือมัน ทิ่ม มันสูงขึ้นไปหาแดดนะ ตัวเนี่ยตัวบ้านเรามันบังแดดเนี่ย หลังบ้าน บังแดดต้นไม้มันจะสูง สูงไปหาแดด แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ